สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคุณเอิร์ทรถมือ 2 เกรด A นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Altis 1.6G นะครับ ปี 2018 นะครับ ไมล์ 83,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์อีกแล้วนะครับ คันนี้กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะครับ สวยๆนะครับ จะพาดูรอบคันนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นสีกันเมทัลลิกนะครับ หน้าเงานะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ เรียบหรูมาก จะให้ดูกุญแจสักนิดนึงนะครับ กุญแจก็จะเป็น นี่นะครับ กุญแจก็เป็นรีโมทแบบนี้แล้ว เราสามารถนะครับ เก็บไว้ในกางเกงนะครับ เราสามารถเปิดรถได้เลยนะครับ เราสามารถกดปุ่มนะครับ เข้ารถได้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น push start แล้วนะครับ มีปุ่ม push start ให้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ คันนี้ก็นี่นะครับ ไมล์น้อยนะครับ ไมล์38,000 เอ้ย 83,000 นะครับ ขออภัย 83,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็เรียบหรูมากนะครับ สไตล์ Altis นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางทีเดียวนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกท่าน ดูด้านหลังนะครับ นี่ เบาะหนังสีเบจนะครับ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังก็กว้างขวางสไตล์อัลติสเขาเลยนะครับ ใช้กันได้ ทั้งครอบครัวนะครับ พาดูรอบคันนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ นี่ครับ รุ่น 1.6G ขออนุญาตพาชมรอบๆนะครับ สวยนะครับ สีบางเดิมทั้งคันเลย ตอนนี้ในเต็นท์ของเรานะครับ ก็จะมี อัลติสสีบรอนซ์อย่างเงี้ยนะครับ อยู่ประมาณ 3-4 คันนะครับ มีขายออกไปบ้างแล้วก็เข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับ ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายกันก่อนดีกว่า อยู่ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ มีล้ออะไหล่ให้พร้อม ตัวถังก็เดิมๆเลยนะครับซิลิโคนสีนี้ก็โรงงานเลยนะครับ กว้างขวางครับกว้างขวางสไตล์อัลติสเขาเลยนะครับเป็นรถใช้งานที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับอะไหล่ก็ราคาไม่แพงนะครับ นี่นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไม่เคยแกะออกมานะครับ ซีลยางก็เป็นโรงงานนะครับจะใช้เล็บจิกเข้าไปได้นะครับ ไม่มีการซ่อมใหม่นะมาใหม่นะครับไม่มีการชนหนักอะไรทั้งสิ้นนะครับเรารับประกันโครงงานโครงสร้างนะอยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะครับดู น็อตด้านขวานะครับเดี๋ยวโฟกัสนิดนึง โอเคนี่นะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ ขออนุญาตนะครับสักครู่นะครับ นี่นะครับห้องเครื่องเราทำการสปาให้แล้วนะครับห้องเครื่องก็แห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันรั่วไม่มี การรั่วของ เครื่องยนต์นะครับเราเช็คให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับที่เต็นท์นะครับ นี่นะครับ น็อตเดิมๆโรงงานนะครับ ป้ายปอกสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ พาชมนะครับ นี่นะครับ ไม่เคยผ่านการแกะนะครับ คานด้านข้างนะครับก็เรียบร้อยนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้านหน้านะครับ ก็เป็นรถ รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คันนี้ก็ใหม่มากๆนะครับปี 2018 ใช้ 83,000 กิโลเท่านั้นเอง เพื่อนๆอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวมาสรุปกันหน้ารถนะครับอนุญาตปิดฝาก่อนนะครับ ราคานะครับคันนี้นะครับก็เปิดขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0837899449 นะครับยังก็ฝากติดตาม ช่องนะครับกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ